พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ท่านโหยท่านว่ายังไง ข้าถูกใส่ร้าย ข้าถูกใส่ร้าย ทูตท่านอ๋อง ข้าน้อยไม่ทราบว่าบาดแผลบนตัวของคุณชายน้อยฉินมาจากที่ใดขอรับ ข้าน้อยเห็นคุณชายสามของตระกูลเหยาตบตีคุณชายน้อยตระกูลฉิน โถ่เอ้ย เจ้ายังกล้าใส่ร้ายข้าอีกหรือ ฝ่าบาท ท่านพี่โหยเชี่ยวชาญเรื่องการใช้ไม้เท้า ท่านก็เคยเห็นเองกับตาแล้วนะ อีกอย่างเขาไม่แยกแยะว่าใครรักใครดี จับพี่ชายข้าไว้ เห็นได้ชัดว่าเขาแค่โทษข้า องค์ชาย ขอเป็นคนที่ท่านอ๋อง ข้าน้อยถูกใส่ร้าย เจ้าพูดแบบนี้ คิดว่าท่านอ๋องคอยหนุนหลัง องค์รัชทายาทจะไม่กล้าทำอะไรเจ้างั้นหรือ ถ้าหากท่านอ๋องรู้เรื่องในวันนี้ จะไม่ปล่อยเจ้าไปอย่างแน่นอนอ๋อ โอ้ องค์รัชทายาทการปกปิดสาเหตุการตายที่แท้จริงของผู้ตาย จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน ข้าว่าเราเริ่มต้นจากเขาดีกว่า เจ้าที่เป็นโจรปลอมโกหกว่าจะบอกความจริงเกี่ยวกับการตาย มีโทษตายนะ ข้ายอม ข้ายอม ข้าน้อยแค่รับเงินจากชายหน้ากากเขาต้องการให้ข้าน้อยปกปิดความจริง เรื่องการตายของคุณชายน้อยฉิน ส่วนเรื่องอื่นข้าน้อยไม่รู้จริงๆขอรับ องค์รัชทายาท ฝ่าบาทเราจับตัวคนรับใช้ของคุณชายน้อยฉินได้แล้วพะยะค่ะ ตอนที่จับเขาได้เขากับผู้ชายคนนี้กำลังทำตัวลับๆล่อๆกันอยู่ คุณชายเขา คนรับใช้บ้านฉินหนิง ป้า ลุง บุตรชายของแม่ทัพกู้ภายในห้องของหูหยิน ท่านเชียวโก้กง เอ๊ะนั่นมันคุณชายกู้หลานของนายหญิงฉินไม่ใช่หรอ อันถึง ทำไมถึงเป็นเจ้า กู้อันชิงทำไมเจ้าต้องแอบนัดเจอภรรยาของคุณนายนายฉินด้วย นางเป็นคนสั่งให้พี่ใหญ่โหยฆ่าฉินหนิงและสั่งให้สร้างเรื่องโกหกใช่ไหม ข้า ไม่มีใครหลอกองค์รัชทายาทได้หรอก ไทจื้อสอบปากคำด้วยตนเองลูกพี่โหยและผู้แต่งของเรื่องถูกสารภาพแล้ว คุณลุงถ้าหากข้าเป็นอะไรไปเกรงว่าจะมีคนต้องพลอยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ท่านป้าคงไม่อยากให้เรื่องวุ่นวายจนจัดการยากใช่ไหม ท่านลุงช่วยด้วย กู้อันทิงคนนี้เป็นคนโง่พอเย่เป่ยอี้หลอกเขาเขาก็ตกใจจนตระหนัก ท่านเชียวโก้กงมีบุตรชายสองคน ลูกชายคนโตชื่อฉินกวางเป็นหลานชายของหูหยินฉิง ลูกชายคนเล็กของฉินหนิงเป็นลูกนอกสมรสของแม่นางขุน แม้ว่าคุณนายฉินจะเป็นลูกสาวของแม่ทัพกู้แต่เธอก็มีชื่อเสียงในด้านความอิจฉาริษยาและเธอก็หวาดกลัวฉินหนิงเป็นอย่างมาก เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นไปได้ว่าคุณนายฉินเป็นคนสั่งให้ลูกชายทำเรื่องนี้ หรือว่า ท่านพี่ ท่านพี่อย่าให้ฆาตกรฆ่าหนิงเอ้อหนีไปไหนได้นะเจ้าคะ มันต้องเป็นสามี หยุดพูดได้แล้ว คน ตระกูลกู้และกองทัพตระกูลกู้เป็นกำลังสนับสนุนที่ใหญ่ที่สุดของท่านเชียวโก้กงหากท่านแม่ทัพจัดการกับหูหยินฉินหรือกู้อันถิงแล้วก็เขาก็ต้องสูญเสียหัวใจของตระกูลกู้ไปและทำลายแขนขวาของตัวเอง ท่านเฉียวโก้กง เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับครอบครัวของท่าน ท่านจะจัดการยังไง นี่ ฝ่าบาท เรื่องนี้เป็นเรื่องภายในครอบครัวของตระกูลฉิน กระหม่อมได้โปรดนำตัวกลับไปตรวจสอบด้วยพะยะค่ะ หวังว่าท่านอ๋องจะอนุมัติ ตกลง นำตัวผู้เกี่ยวข้องมาคุมขังและรอการสอบสวน คนที่เหลือออกไปได้